ค่ายทหารเก่ากลางป่าทึบตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากโลกภายนอกเพียงแค่ก้าวเข้าไปในเขตนั้น ก็เหมือนกับการก้าวข้ามไปยังอีกโลกหนึ่งความเงียบและความมืดปกคลุมไปทั่วมันเคยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิต และกิจกรรมทหารแต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นที่หลบซ่อนความน่าสะพรึงกลัวที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ทุกคนที่ผ่านไปมามักจะพูดถึงค่ายนี้ในทางที่ลึกลับและเต็มไปด้วยคำเตือน ห้ามเข้าป้ายเตือนสีแดงที่ขึงติดไว้ที่ทางเข้าของค่ายเก่ามีข้อความสั้นๆแต่ชัดเจนบางคนบอกว่าใครที่เข้าไปในนั้น จะไม่มีวันกลับออกมาบางคนเล่าว่าที่นั่นเคยมีเหตุการณ์คานวัตกรรมและการทรมานที่น่าสยดสยองจนทำให้ที่นั่นกลายเป็นสถานที่ต้องห้ามแต่ก็มีไม่กี่คนที่รู้ถึงความจริงเบื้องหลังของคำเตือนเหล่านั้น กลุ่มทหารใหม่ที่มาถึงฐานฝึกทหารนี้ยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวเหล่านั้นมาก่อนพวกเขามองป้ายเตือนที่ทิ้งไว้และหัวเราะในใจบางคนคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าของทหารรุ่นเก่าๆที่อยากจะข่มขวัญพวกเขาแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อในสิ่งที่ไม่มีหลักฐานแต่ทหารคนหนึ่งที่ชื่อพจน์ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่น่าไว้ใจภาพของค่ายเก่าๆนั้น ชวนให้เขานึกถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด พจน์เริ่มตั้งคำถามกับเพื่อนๆว่าทำไมต้องกลัวมันขนาดนั้น แค่เป็นที่เก่าที่ไม่มีใครใช้แล้วหรือว่ามีอะไรที่พวกเขากำลังปกปิดกันแน่คำพูดนี้ทำให้กลุ่มทหารใหม่เริ่มรู้สึกท้าทายและตัดสินใจที่จะพิสูจน์ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่การหลอกลวงพวกเขาเริ่มวางแผนที่จะบุกเข้าไปในค่ายเก่าในตอนกลางคืน คืนนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะเงียบสงบเมื่อกลุ่มทหารใหม่เดินทางไปตามเส้นทางที่มืดมิดแต่พวกเขายังไม่รู้เลยว่าการเดินทางในคืนนี้จะทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิด ความเงียบที่แฝงไปด้วยความอึดอัดทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนถูกจับตามองจากบางสิ่ง ที่ไม่สามารถเห็นได้แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งพวกเขาเดินเข้าไปลึกในค่ายนั้น และในความมืดนั้นเองพวกเขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นเสียงเหล็กกระทบกันเบาๆเสียงอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวใกล้ๆแต่เมื่อหันไปมองกลับไม่พบอะไรเลย กลุ่มทหารใหม่เดินลึกเข้าไปในเขตที่ถูกห้ามช่วงเวลานั้นเป็นกลางคืนที่ท้องฟ้ามืดมิดไม่มีแสงสว่างจากดวงดาวหรือแม้แต่แสงจันทร์ที่จะช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจน ทุกอย่างดูเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืดสนิทเสียงเท้าของพวกเขาดังอย่างแผ่วเบาในหมอกหนาใบไม้แห้งกรอบที่เปลี่ยนเป็นเสียงดังกรอบแกรบเมื่อเหยียบลงไปทหารทุกคนพยายามเดินให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ก็ไม่สามารถหนีเสียงของตนเองได้ มันจะต้องเป็นแค่เรื่องเล่า พจน์พูดเบาๆพยายามบังคับตัวเองไม่ให้รู้สึกกลัว ไม่มีอะไรหรอก มันก็แค่สถานที่เก่าๆ แต่ว่าพอพูดถึงคำว่า เก่า ความรู้สึกบางอย่างก็เริ่มเข้ามาในใจทหารทุกคน เริ่มรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็น ที่ไม่ใช่จากอากาศแต่เหมือนจะมาจากที่ไหนสักแห่งในความมืด เส้นทางที่พวกเขากำลังเดินไปนั้นดูเหมือน จะไม่สิ้นสุดเหมือนทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไปมันแค่ทำให้ความมืดลึกขึ้นกว่าเดิมทุกย่างก้าวเหมือนจะพาพวกเขาไปไกลจากโลกที่คุ้นเคยจนกระทั่งพวกเขาเห็นบางอย่างในระยะไกล มันเป็นแสงไฟที่สว่างจางๆจากข้างหน้า ดูนั่น หนึ่งในทหารพูดพร้อมชี้ไปทางแสงนั้น แต่เมื่อพวกเขาเข้าใกล้แสงนั้นกลับไม่มีความหมายอะไรเลยมันค่อยๆจางหายไปเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปใกล้แทบไม่มีอะไรเหลืออยู่ในพื้นที่นั้น นอกจากความมืดที่คลุมเงียบ พจน์เริ่มรู้สึกถึงสิ่งแปลกประหลาดในอากาศ พวกเรากำลังเดินหลงทาง เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เริ่มมีความวิตกกังวล ไม่มีอะไรเลยเหมือนมันจะหายไปแล้ว ทันใดนั้นเสียงเหล็กที่กระทบกันดังก้องขึ้นอีกครั้งเป็นเสียงที่ดังมาจากด้านหลังเสียงนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้น จนทหารทุกคนต้องหยุดก้าวเท้า พวกเขาหันไปทางเสียงนั้นแต่กลับพบว่าทุกอย่างเงียบสนิทไม่มีร่างของใคร หรือสิ่งใดๆอยู่ที่นั่น มันคงเป็นเสียงของสัตว์ป่า ทหารคนหนึ่งพูดเสียงสั่นๆ แต่ยังพยายามทำตัวให้สงบ เราแค่ต้องเดินต่อไป แต่ไม่มีใครกล้าก้าวไปข้างหน้าอีกทุกคนรู้สึกถึงความกดดันบางอย่างที่มองไม่เห็นความเงียบที่กลืนกินเสียงทุกสิ่ง ไม่แม้แต่เสียงลม หรือการกระทบของใบไม้ใต้เท้าของพวกเขา พจน์กวาดตามองรอบตัวพยายามหาจุดที่จะพาพวกเขากลับไปที่ทางเดิม แต่เส้นทางกลับดูเหมือน จะเปลี่ยนไปทุกก้าวที่พวกเขาก้าวเท้ารู้สึก เหมือนกำลังพาพวกเขาลึกลงไปในหลุมดำอันไม่รู้จบ เราต้องกลับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พยายามจะเดินกลับแต่เมื่อพวกเขาหันไปยังเส้นทางที่พวกเขามากลับพบว่ามันดูเหมือนจะเลือนลางไปจากความทรงจำเส้นทางที่พวกเขาเดินมามันเหมือนจะหายไปในความมืด พวกเราหลงทางแล้ว สิ่งที่พวกเขาคิดว่าจะเป็นแค่การสำรวจกลับกลายเป็นฝันร้ายที่พวกเขาไม่อาจหนีพ้นมันเหมือนว่ามีบางสิ่ง กำลังรอพวกเขาอยู่ในความมืด พวกเขายืนอยู่ในความมืดนิ่งสนิทหลายชั่วโมงแล้ว ที่พวกเขาเดินหลงทางไปในค่ายเก่า แต่ทุกเส้นทางที่พวกเขาตามดูเหมือนจะวนกลับไปที่เดิมบางครั้งเส้นทางก็เลือนหายไปจนแทบไม่เหลือร่องรอยเดิมให้ตาหากลับทุกย่างก้าวของพวกเขาดูเหมือนจะถูกดึงเข้าสู่ที่ที่มืดมิดกว่าที่ผ่านมาพวกเขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ขยายขึ้นเรื่อยๆราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด พจน์พูดเสียงต่ำ ขณะพยายามข่มความกลัวในใจเขาพยายามคิดหาทางออกจากเส้นทางอันซับซ้อนนี้ทว่ากลับพบว่าทุกอย่างที่เขาคิดไว้กลับไม่เป็นเช่นนั้น และในขณะนั้นเองพวกเขาก็เห็นมันในความมืดลึกสุดสายตามีแสงไฟสีแดงสลัวๆส่องออกมาจากข้างหน้าดูเหมือน จะมีห้องบางห้องที่ยังไม่ถูกทำลายและทิ้งร้างทหารทุกคนมองหน้ากันก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆใครจะไปรู้ว่ามีห้องแบบนี้อยู่ที่นี่หนึ่งในทหารพูดเสียงเบาราวกับจะยืนยันว่าเป็นการตัดสินใจที่ดี เมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปในห้องนั้นภาพที่เห็นทำให้พวกเขาชะงัก มันไม่ใช่ห้องฝึกหรือห้องพักที่ทิ้งร้างตามที่คาดแต่กลับกลายเป็นห้องเก็บอาวุธและสิ่งของที่ถูกทิ้งอย่างไม่เป็นระเบียบ ภายในห้องมีรอยเลือดที่ยังคงสดอยู่บนพื้นมีซากกระดูกที่ถูกทิ้งในมุมหนึ่งดูเหมือน จะเป็นชิ้นส่วนของทหารบางคนที่เคยอยู่ที่นี่ในอดีตแต่ที่น่าสยดสยองงอยิ่งกว่านั้นคือรอยเท้าเลือดที่ลากไปจนถึงกลางห้องเสียงโลหะที่ถูกกระทบกันดังออกมาจากมุมหนึ่งของห้องทำให้ทุกคนยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เสียงของทหารอีกคนเต็มไปด้วยความตกใจเมื่อเขามองไปที่รอบๆห้องเห็นรอยเท้าที่ดูเหมือนจะไม่ใช่รอยเท้าของคนธรรมดา พจน์พยายามเดินไปข้างหน้าและทันใดนั้นเขาก็พบกับสิ่งงอที่น่ากลัวที่สุด เขาพบร่างของทหารรุ่นเก่าที่นอนหงายอยู่บนพื้นร่างนั้นเหมือนจะไม่เน่าเปื่อยแต่ก็ไม่มีชีวิตอีกต่อไปแม้ว่าจะไม่มีเลือดไหลออกมาแต่ความกลัวที่ก่อตัวอยู่ในอากาศนั้น ทำให้เขาแทบไม่สามารถขยับตัวได้ เมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปใกล้ร่างของทหารรุ่นเก่า ก็เริ่มขยับเล็กน้อยแม้ ไม่ใช่การเคลื่อนไหว ที่เป็นธรรมชาติ แต่มันกลับทำให้กลุ่มทหารรู้สึกถึงความผิดปกติที่แฝงอยู่ในความมืด มัน มันยังไม่ตายหนึ่งในทหารถามด้วยเสียงสั่น พจน์จ้องมองไปที่ร่างนั้นใจของเขาเต้นรัวๆเราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่ทันใดนั้นเสียงเหล็กกระทบกันดังก้องมาจากด้านหลังกลุ่มทหารหันไปตามเสียงและพบว่ามีบางสิ่งเคลื่อนไหว ในความมืดมันดูเหมือนจะเป็นเงาที่ไม่ใช่มนุษย์เหมือนกับเงาของทหารคนเก่า ที่ไม่เคยตาย ร่างทหารรุ่นเก่าผู้หนึ่งยิ้มออกมารอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความบ้าคลั่งก่อนที่จะเริ่มพูดออกมาในน้ำเสียงแหบแห้ง มันจะไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไปมันเหมือนกับเสียงของสิ่งที่ติดอยู่ในนรกของตัวเอง กลุ่มทหารเริ่มถอยหลังอย่างไม่รู้ตัวขณะที่การเคลื่อนไหว ในความมืดเริ่มบีบรัด พวกเขาให้ติดอยู่ในห้องนั้นเหมือนกับอยู่ในกรงขังพวกเขารู้ดีว่าเวลาเหลือเพียงแค่ไม่กี่วินาทีที่จะหนีออกไปจากที่นี่แต่กลับเหมือนมีบางสิ่ง กำลังขัดขวางพวกเขาอย่างไร้เหตุผล การถอยหลังของกลุ่มทหารไม่สามารถช่วยอะไรได้เมื่อเสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นอย่างต่อเนื่องทหารทุกคนรู้สึกเหมือนความมืดกำลังกดทับพวกเขาทำให้ลมหายใจหนักขึ้นร่างของทหารรุ่นเก่าที่ขยับตัวได้เริ่มยืนขึ้นช้าๆราวกับถูกดึงจากความมืดเสียงร้องของมันเริ่มเบาลงแต่ยังคงดังก้องในหูของทุกคน ไปเร็วพดร้องออกมาแต่ไม่ทันที่ทุกคนจะขยับตัวสิ่ง ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ทหารรุ่นเก่าที่ยืนอยู่ท่ามกลางความมืดเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วร่างกายของมันหักงออย่างไม่เป็นธรรมชาติดวงตาของมันไม่มีแววชีวิตมันเหมือนกับการเคลื่อนไหวของศพที่ยังคงมีแรงบางอย่างดึงให้มันลุกขึ้น ทหารคนหนึ่งที่พยายามจะวิ่งกลับไปยังทางออกกระทันหันหันไปข้างหลังและเห็นภาพน่าสะพรึงกลัวทหารรุ่นเก่าคนหนึ่งที่เคยนอนอยู่บนพื้นได้ลุกขึ้นมาอย่างเงียบเชียบโดยไม่ส่งเสียง และเดินเข้าไปใกล้ทหารคนที่วิ่งหนีก่อนจะยิ้มออกมาในท่าทางที่น่าสยดสยอง มัน มันจะตามเราไป ทหารคนนั้นร้องเสียงหลงก่อนจะหันไปวิ่งอย่างบ้าคลั่ง พจน์รู้สึกถึงการสั่นสะเทือนในอากาศและรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกดึงไปข้างหน้าขณะที่ทุกคนในกลุ่มเริ่มวิ่งไปตามทางที่พวกเขาคิดว่าเป็นทางออกแต่เมื่อพวกเขาหันไปมองอีกครั้งเส้นทางที่พวกเขากำลังวิ่งไปกลับไม่เหมือนเดิม มันกลายเป็นทางตันที่มืดสนิททุกอย่างดูเหมือนจะบิดเบี้ยวและหมุนวนรอบตัวพวกเขา ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เราเคยเดินผ่านทางนี้แล้วไม่ใช่เหรอ หนึ่งในทหารร้องเสียงสั่นพยายามมองหาทางออกที่เคยเห็นแต่ทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทันใดนั้นเองเสียงบางอย่างที่เหมือนจะลากตัวบางอย่างในพื้นดิน ก็เริ่มดังขึ้นเสียงโลหะกระทบกับพื้นผิวที่สัมผัสกันอย่างรุนแรงทหารทุกคนหันไปมองและเห็นว่ามีบางอย่างยืดออกมาจากมุมมืด มันคือร่างของทหารรุ่นเก่าที่ค่อยๆขยับตัวอย่างช้าๆราวกับต้องการจะลากตัวพวกเขาเข้าไปในความมืด ร่างของทหารรุ่นเก่าค่อยๆกลายเป็นบางสิ่งที่ยากจะอธิบายรูปร่างของมันไม่เป็นที่รู้จักอีกต่อไปกลายเป็นการผสมผสานระหว่างซากศพ และเงามืดที่ค่อยๆเลื้อยออกมาตาของมันเป็นเพียงช่องมืดลึกมีแต่ความตายที่มองออกมาไม่จบสิ้นมันยิ้มออกมาอย่างช้าๆแต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอย่างไม่อาจหายไป พวกเราเราต้องออกไปจากที่นี่พดร้องขอครั้งสุดท้ายขณะที่ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความสิ้นหวัง แต่เมื่อพวกเขาหันหลังกลับสิ่งที่พวกเขาพบคือเส้นทางที่เคยเดินกลับกลายเป็นทางตันอีกครั้งทุกสิ่งดูเหมือนจะวงเวียนในวงกลมไม่มีการหลบหนีพวกเขากำลังติดอยู่ในพื้นที่ที่มันดูเหมือน จะไม่มีวันหลุดออกไป ในขณะนั้นเองเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้องเหมือนกับเสียงทหารที่เคยถูกทิ้งไว้ ในห้องนี้กำลังเรียกหาความช่วยเหลือ แต่ความช่วยเหลือไม่มีวันมาถึงทหารที่พยายามหันไปตามเสียงก็เห็นแค่ความมืดที่ยืดออกไปไม่มีสิ่งใดตอบสนองเสียงนั้น มันไม่ใช่แค่ทหารรุ่นเก่าเหล่านั้น พจน์กล่าวในใจขณะที่ร่างของทหารรุ่นเก่าค่อยๆขยับเข้ามาใกล้พวกเขาไม่ได้เจอแค่ซากศพของทหารเก่าๆแต่พวกเขากำลังพบกับสิ่งที่ยังคงวงเวียนอยู่ในความมืดวิญญาณที่ติดค้างอยู่ในค่ายนี้ไม่สามารถหลุดออกไปได้ ความกลัวเริ่มเข้าครอบงำพวกเขาทุกย่างก้าวที่พวกเขาทำเหมือนกำลังก้าวไปในทิศทางที่ผิดทุกสิ่งที่เคยรู้จักกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่สามารถตื่นจากมันได้ ความมืดในค่ายเก่าเริ่มหนาแน่นขึ้นทุกขณะราวกับมีบางสิ่ง กำลังค่อยๆปิดล้อมกลุ่มทหารใหม่ ที่ถูกทิ้งอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามนี้ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาถูกจับตามองจากสิ่งที่มองไม่เห็นความเงียบที่น่าขนลุกยิ่งกว่าความมืดก็เริ่มโอบล้อมพวกเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราหนีไม่ได้แล้วพจน์พูดเสียงแผ่วขณะที่เขาเริ่มรู้สึกถึงการหายใจที่ติดขัด และหัวใจที่เต้นรัวบางอย่างในความมืดนั้น ทำให้เขารู้สึกถึงแรงดึงดูด ที่ไม่สามารถต้านทานได้ ทหารอีกคนพยายามที่จะวิ่งแต่ทุกครั้งที่เขาหันไปวิถีทางก็เหมือนจะเบลอหายไปในความมืดไม่มีการเริ่มต้นไม่มีจุดจบทุกทางล้วนดูเหมือนจะวนไปในวงจร ที่ไม่มีทางออก เราต้องหาวิธีเอาตัวรอดทหารคนหนึ่งร้องออกมาแต่เมื่อเขาหันไปมองทุกคนเห็นแค่ความมืดที่ลึกจนเกินจะรับรู้ได้ว่าอะไรอยู่ข้างใน และทันใดนั้นเสียงเหล็กที่กระทบกันดังขึ้นจากข้างหลังอีกครั้งทุกคนหันไปทางเสียงนั้น และเห็นทหารรุ่นเก่าคนหนึ่งที่เคยยิ้มอยู่ในห้องอาวุธ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเงาร่างที่บิดเบี้ยวบิดไปตามการเคลื่อนไหวที่ผิดธรรมชาติ ร่างกายของมันเริ่มขยายตัวจนกลายเป็นการรวมกันของซากศพหลายๆร่างที่ห้อยหลุดออกจากกันมันค่อยๆก้าวเข้ามาอย่างช้าๆแต่ทว่ามีพลังบางอย่างที่เหมือนจะฉุดลากพวกเขาให้เข้าไปในความมืด อย่าเข้าใกล้มันพจน์ตะโกนและรีบผลักเพื่อนทหารที่อยู่ใกล้เขาให้ถอยห่างแต่เพื่อนทหารที่เขาผลักกลับแทบจะไม่สามารถขยับตัวได้เหมือนกับร่างกายถูกตรึงด้วยบางสิ่งที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้ ความหวาดกลัวเริ่มแผ่ขยายไปทั่วตัวพวกเขาทหารทุกคนรู้สึกถึงการสูญเสียการควบคุม และเริ่มวิ่งไปในทิศทางต่างๆแต่ทุกทางที่พวกเขาวิ่งเหมือนกับพาพวกเขากลับมาอย่างที่เดิมทุกๆก้าวที่พวกเขาหยุดหันไปทางข้างหลังทำให้ความมืดดูเหมือนจะหลั่งไหลเข้ามากดทับพวกเขาให้ลึกลงไปอีก ทำไมมันไม่จบสักทีทหารคนหนึ่งร้องออกมาขณะที่เขาเห็นร่างของทหารรุ่นเก่าค่อยๆก้าวตามมาแต่ละก้าวเป็นช้าๆแต่กลับมีกลิ่นเหม็นเน่าที่ระบายออกมาจากตัวมัน มันไม่เหมือนการเคลื่อนไหวของมนุษย์แต่มันคือการคืบคลานของบางสิ่งที่ติดค้างในที่แห่งนี้นานเกินไป พจน์ไม่รู้จะทำอะไรต่อไปพยายามหันไปหาทางออกอีกครั้งทว่าเขากลับพบว่าเส้นทางทั้งหมดของค่ายนี้เหมือนถูกสร้างขึ้นมาให้ติดกับดักพวกเขาพวกเขาไม่อาจหนีได้เลย ในขณะนั้นเองเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากท่ามกลางความมืดเสียงนั้นพูดว่า คุณจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป มันไม่ใช่แค่เสียงของทหารรุ่นเก่าที่เคยถูกทิ้งไว้ในค่ายนี้แต่มันเหมือนเสียงของบางสิ่ง ที่ยังคงติดอยู่ในที่แห่งนี้มันไม่ใช่คนไม่ใช่สิ่งมีชีวิต มันเป็นความเศร้าโศกที่ไม่มีวันหลุดพ้นพวกเขาเหมือนกับถูกพันธนาการในวงล้อแห่งความตายนี้ พจน์เริ่มรู้สึกถึงการสูญเสียแรงไปเรื่อยๆทหารคนอื่นๆ ก็เริ่มเห็นภาพแปลกๆบิดเบี้ยวพวกเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ลึกลงไปในความมืดค่ายนี้เหมือนจะกลืนกินพวกเขาทีละคน ในที่สุดกลุ่มทหารทั้งหมด เริ่มเห็นภาพเดียวกัน ความมืดที่ขยายออกไปอย่างไร้ขอบเขตทุกอย่างเริ่มเลือนลางพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ไม่มีวันหลุดพ้นในโลกนี้ และในขณะที่พวกเขาหมดแรงจนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้พวกเขารู้ว่า ที่นี่ไม่มีทางออกไม่มีทางรอดทุกการเคลื่อนไหวที่พวกเขาทำกลับเป็นการพาเขาไปสู่การจมดิ่งในความมืดนี้ตลอดไป